สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ว Channel ด้วยจ้ามื้อนี้ก็ครึ่งสาวเจียวกะเพิ่งขึ้นจากไห้จากหน้าอีกคือเก่านั่นแหละจ้าและมื้อนี้สาวเจียวมีเมนูแบบอืมท่านเราได้กินสัมปีนี่นั่นก็คือเห็ดระโงกของเฮาเองจ้าทุกคน สาวเจียวดำหน้าอยู่แล้วก็งัวมันมาแถวหน้าเนาะงัวงัวของชาวบ้านคนอื่นน่ะมาหน้าสาวเจียวสาวเจียวก็เลยไปไล่ไปไล่แล้วว่าไปเห็นไปเห็นเห็ดระโงกออกนะบนขั้นพายของสาวเจียว ป้าตอนเห็นเนี่ยคือแบบ ดีใจแห้งทุกคน เพราะว่ามันดอกแบบ ดอกยังจูมอยู่ท่านละบ้านเนาะงามแห้งคักเลยออกก็ออกแค่สี่ดอกเองจ้ะทุกคน นี่ <laughs> เห็ดละโงก เห็นแค่หาดอกเองเนาะเลี้ยงกันโอ้ยว่าจะอ่อนค่ะหาหมูมันก็บ่เห็นน่ะจะมีคำนี้แล้วก็มีเห็ดเห็ดอันนี้ เห็ดอย่างน่าลืมซื้อมาเลย เดี๋ยวสเจียวกับสีมาล้างเนาะมาล้างเห็ดเพราะว่าได้เห็ดมาแล้วก็สิแล้วก็สิแกงกินตอนเที่ยงพอดีเพราะว่าตอนเที่ยงเขาก็บ่มีแนวกินพอดีเนาะถ้าบ่มีถ้าบ่ได้เห็ดนี่ก็คงสิหาหน่อไม้แกงอีกคือกันนั่นแหละจ้ะ บัดเอาบัดจักเอามาหยังอันนี้
เอามึงหันเอาเนาะ
เขาบ่เอา
เอาไว้ไปถิ่มลูกหมูเก่ามันเอาเสือมันไว้
เสื้อมันเนาะ อืม แกงสิเฮ็ดนะพอมา เดี๋ยวมันออกแค่วันเดียวแค่นั้นอ่ะ
บ่นั้นแต่ละออกแล้วมันออก
อืม
เอ๊ะ
นี่ล้างเรียบร้อยแล้วแกงใส่กับเห็ดบดพร้อมจ้ะไม่ใหญ่อ้วนทับเฮา นี่เฮาก็สิบีใส่หม้อจ้ะ นี่เราได้ทาเจ๊กจังไหม แกง เอาใส่หม้อเรียบร้อยใส่ข้าวเบื่อใส่พริกเรียบร้อยแล้วจ้ะใส่น้ำลงไปแล้วก็สิเตรียมไปแกงข้างหม้อตั้งไว้จ้ะเฮาสิไปเก็บส้มจีนมาใส่แกงเห็ดนะจ๊ะส้มจีนมันก็สิไว้สำหรับใส่แกงมันสิออกแบบ สมๆเนี่ยเนาะใบมันก็ได้ เอานี่ออกก่อน
เอาใส่ตูดเขาบ่ได้บ่ หูดัง
ว่ามันก็เดิงเห็นบ่มันขา ตูดยังไง ปหลังจากที่เราตั้งหม้อข้างไว้เรียบร้อยแล้วก็สิไปหาสมสมจีนมาใส่จ้ะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งสมจีนมันเป็นจังได <laughs> ทุกคนเคยกินหมากนี่บ่ นี่ น้องเคยกินหมากนี่บ่จ๊ะ หวานชอบเจอเออหมากอีปูอีหยา ข้างบ้านพี่น้องเออหมากยังจ้ะ เริ่มเป็นลายแล้ว นี่จ้ะทุกคนนี่คือส้มจีนด้วยจ้ะ เออมันก็สิมีน้ำเลยเนาะ มันออกสมๆตามบ้านพี่น้องนี่ เคยกินกันอยู่ป่ะจ้ะอันนี้เขาไม่ได้กินแบบนั้นแต่ก็เอาไปใส่ต้มใส่แกงกันจ้ะ มันจะมีน้ำปักมือเขาเนี่ย ส้มจีนบ่ละจ้ะพ่อยามอยู่ไฮ่อยู่นาบ่มีอิหยังแบบ ใส่ต้มใส่แกงก็เอามาใส่ได้จ้ะ อืมหยอดผักบัวมาหลายหลาย ไปแต่อย่าไปใส่แกงปลาแกงเขียดค่ะจ้ะ ไปใส่สำนีก็พอแล้วจ้ะ เขาใส่บัไดลายเนาะ
มองย่านนี่กัน
ในส่วนบักม่วงมา บักม่วงจากเพื่อนเราเองจ้ะ
โตเนี่ยเดี๋ยวมันเหมือนโตเลย
ซองนายถ้ากินข้าว <laughs> มาฮะ อันนี้นั่งตุ้ย อันนี้นั่งอันนี้นั่งข้าวเปียกลูก แม่กับลูกอันนี้แม่ อันนี้ลูก <laughs> ขี้ดื้อคืออย่าง
มันเฮ็ดปวกเลยจีนเนาะโอ้ย
มันเริ่มนับแล้ววะ
มันบ่ออก
นี่เขาแล้วคือยินเสริมต่อ ฝนมากอะ ตกแป๊บเดียวเอง ฝน ฝนฝนตกแลน เดี๋ยวชาวเจี๊ยบก็เสียเสียขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจี๊ยบเด้อจ้ะ สวัสดีสบายดีจ้า